หนึ่งหมื่นวอนทำงานในเกาหลีหนึ่งชั่วโมงซื้ออะไรได้บ้างมาดูกันคลิปนี้
แต่สภาพที่เห็นคือซักแห้งแปลงร่างอัดน้ำหอมสุดๆ
ก็คือจะต้องไปให้ทันรถบัสโรงงานทุกคนก็คือจอดอยู่ตรงนู้น ก็คือรถบัสโรงงานฟรี ก็เลยแบบรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เลยไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวไปสแกนนิ้วเลิกงาน
คือรถมาคือโคตรจะร้อน เห็นปะเห็นแดดปะ แบบสุดๆอะพอสู้ประเทศไทยได้ปะแดดเกาหลีอะนั่งปุ๊บๆถึงตลาดที่จะมาละ
แต่ว่าเราจะมาซื้อของที่มาไทยกันก่อนครับทุกคน
มาดไทยมีเยอะมากคุณนะประมาณ สองสาม ล้านได้
มาม่าหกร้อยวอนมีทอนเก้าร้อยเก้าพันกว่า ใส่ไปสองร้อยหกร้อย น้ำจิ้มซีฟู้ด ขาดไม่ได้ห้าพันวอนแม็กกี้สองพันแปด ขาดไม่ได้เหมือนกัน เครื่องปรุงอ่ะ เนี่ย ราคาสบายกระเป๋า
เนี่ยปลาดงปลาแดกมีเกือบทุกยี่ห้อ อันเนี้ยพริก ห้าพัน วอนแตง สองพัน วอน
คือเลยเหรอ
และเช็คบิลร้านนี้หมดไป สามหมื่นแปดพัน แบบแกล้งๆซื้อไปกันต่อที่มาดเกาหลีอันเนี้ยว่าจะไปซื้อหมูอยากกินเอาหมู
ไข่สิบสองลูกอะ สามพันก็มีแล้วตะเกียบสี่พันหกพัน มีทอนเนี่ยแปดพันมีทอน ไก่หนึ่งตัวเก้าพันคุณนะ
อันนี้หมูประมาณครึ่งกิโล เจ็ดแปดพัน บาท เจ็ดแปดพัน วอนแล้วก็แบบเหมือนแบบร่างกายต้องการน้ำตาลอะไรก็แบบหยิบขนมหน่อยสักอันสองอันอะไรเงี้ยขนมเก้าร้อยเองถูกถูกคือขนมเกาหลีถูกนะคนเกาหลีชอบกินขนมอะไรเงี้ยแต่กูไม่ชอบกินไงขนมอ่ะ
อ่าจูเซล พี่เอาไว้หน่อยใส่กระเป๋า 없어요 누나 혹시 음 갈 거예요. 네. 어. 네. เรื่องของทั้งหมด หมดเลยประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
คืออยากจะบอกว่าค่าแรงมัน balance กับค่าใช้จ่ายเว้ยคือไม่ต้องห่วงเลยว่ามาทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีหรือต่างประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยคือหลายคนบอกว่าค่าใช้จ่ายแพงเออค่าครองชีพมันสูงแต่ว่าเรามีกินมีเก็บมีใช้เข้าใจปะเออยังไงเหลือเก็บแน่นอนไม่ต้องห่วงมันขึ้นอยู่กับว่าเรากินเราใช้ยังไงซึ่งมันแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
นี่คือของทั้งหมด แบบ กินได้ทั้งอาทิตย์
เข้าใจบอ